เรามาขึ้น Tempozan Giant Wheel นะ พิเศษของหนึ่งคือ Osaka Amazing Pass อันนี้ เราขึ้นมาแล้วนะครับ นิ่ง ๆ เลย stable มาก ไม่มีความรู้สึกน่ากลัวใด ๆ เลยนะครับ
ที่นี่รับน้ำหนักได้
ได้ แปดร้อย กิโลครับ
มามีแปดแปด
มันไม่แปดสิบหรอสงสัยอดข้าวเย็นอะไรเงี้ย
มามีหก
นั่งฟรีนะ มีบัตรเบ่งคือบัตร Osaka Amazing Pass ขึ้นมาได้เลย ฟรี นี่เราขึ้นมาถึงข้างบนสุดแล้วนะ เห็นเมืองโอซาก้าได้ทั้งเมืองเลยครับ เรียบร้อย รอบหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับสวัสดีครับเช้าวันที่ สาม นะครับของโอซาก้านี้ วันนี้เราจะไปตะลุย Tempozan Wheel นะครับ ไปขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้วส่วนโปรแกรมที่เหลือไปไหนได้เราจะไปกันต่อจะอัดให้ได้เยอะที่สุดนะครับ วันนี้อากาศดีฝนไม่ลงนะครับไปไปอากาศดีๆอย่างนี้ต้องเที่ยวให้ได้เยอะ ไปลุยกันเลย เรากำลังจะไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ Nippombasi ใกล้ๆโรงแรมของเรานะครับ ออกจากโรงแรมเดินจากซอยออกมาหน้าถนนใหญ่เลี้ยวขวามานะครับ เดินอีกประมาณสัก ห้าสิบ เมตร เราก็จะเจอทางลงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ นี่ถึงแล้วเห็นแล้วเออ อืมข้างหน้านี่เลยนะเนี่ยเดินถึงปุ๊บเลย Nipponbashi คินเนตสุนะครับ เดี๋ยวเราลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน แล้วก็ไปต่ออีกสายหนึ่งเพื่อให้ถึงนะครับ วันนี้เป็นวันที่เราจะได้ใช้ Osaka Amazing Pass แล้วนะครับ เป็นวันแรกนะ มามาดูว่า Osaka Amazing Pass ที่เราจะใช้วันนี้เข้าฟรีกี่สถานที่ไปที่ไหนได้บ้าง ตามดูมาเลยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าตรงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ มีบริเวณให้เช่าที่จอดจักรยานด้วยนะ คนมาทำงานปั่นจักรยานมาจากบ้านแล้วก็มาจอดแถวนี้นะ คิดค่าจอดเป็นรายชั่วโมงนะครับ ผ่านตู้อัตโนมัติตรงนี้นะครับ Let's go ครับ ดึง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 เซนิชิเมะไลน์นะครับ ทางนี่คือทางเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อที่ตู้กดอัตโนมัติตรงนี้ก่อน ขอสุ่มๆแป๊บนึงนะในการกดตู้สักครู่สักครู่ เราอยู่ที่ Nipponbashi นะครับ เราจะไปรถไฟฟ้าสายคาไซซูจิไลน์นะครับ ขึ้นมาตรงนี้มาลงที่ เค สิบห้า แล้วก็ต่ออีกสายหนึ่งสายโฉไลน์นะครับ ซี สิบเจ็ด เพื่อมาลงโอซากาโกะนะครับ วันนี้เราไม่ได้กดตู้นะ นี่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 ซากายซูจิไลน์เราไป เค สิบเจ็ด ไป ส่วนวันนี้เราจะมีบัตรเบ่งเป็นใบนี้ Osaka Amazing Pass นะครับ ไป let's go ปั๊บเอ้ย สำเร็จแล้วผ่านแล้วด้วยไป
สองสถานีใช่ไหมครับ
สองสถานีสิบเจ็ดไปสิบห้าใช่ใช่นี่นะครับ ตรงนี้เขาจะมีวิธีบอร์ดนะครับว่าสายรถไฟจากตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยไปทางไหนเนี่ยมันจะสิบหกแล้วย้อนไปสิบเอ็ดนะ ซึ่งเราจะไปลงสถานีที่สิบห้า แล้วดูการแต่งตัวของเรารู้เลยครับว่านักท่องเที่ยวแน่นอน <laughs> นี่นะครับทุกคนเป็นแผนที่รถไฟนะครับ เราอยู่ที่ เค สิบเจ็ด นะ Nipponbashi เราจะไปลงที่ซาไกซุจิคอนมาจิไลน์ เค สิบห้า นะครับ รถไฟมี direction ทางนี้ไว้อยู่แล้วอ่ะครับไปถูกต้องนะ แต่ถ้าคุณเพื่อนๆจะไปเบอร์ เค ยี่สิบ เพื่อนๆต้องข้ามจากฝั่งนี้จากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนะ ไปขึ้นแพลตฟอร์มฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็รถไฟก็จะไปทางนี้นะ เรานั่งไปสองสถานีนะครับทุกคน เจอกันตอนลงสถานีนะ โอเค เราถึงกันแล้วนะครับที่ซาไกซูชิฮอนมาจินะครับเนี่ยครับเราไปต่อสายโชไลน์นะครับนี่เขียวๆนี่เลย นี่นี่เราไปโอซากาโกะนี่เออโอเค เราไปทางนี้นะโอซากาโกะนะครับชานชาลาที่สองโอเค หลังจากที่เราลงที่ซาไกซูจิไลน์นะครับ แล้วก็เดินตามทางมานะครับ เรามาต่อรถไฟสายโชไลน์นะครับ ก็จะมุ่งหน้าไปโอกาซาโกะแล้วครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยอ่ะเรามาถูกทางแล้วชานชาลาสอง เราถึงชานชาลานะครับเลขสองนะอ่าถูกต้องครับ เพื่อเราจะมุ่งหน้าไปโอซากาโกะการเดินทางในญี่ปุ่นช่วงแรกๆก็จะมึนๆหน่อยนะครับใช้ metro คือ station รถไฟใต้ดินเดียวกัน แต่มีสายรถไฟวิ่งอยู่หลายสายนะครับ ทับไปทับมานะ แต่ Google มันก็ไม่ได้ระบุขนาดนั้นนะ ก็ต้องมองหาป้ายกันเอาเองนะครับ เราอยู่ที่ซาไกซูจิโฮมาจินะครับ เราจะเดินทางไป หก สถานีนะ เพื่อไปองค์ สี่สิบเอ็ด โอซากาโกะนะครับ เราถึงสถานีปลายทางแล้วนะครับ โอซากาโกะนะครับ เราไปไคยูคังนะครับอควาเรียมทางออกสองที่เราจะมาวันนี้นะครับ นี่เรามีอควาเรียมไคยูคังซานตามาเรียนะครับ Tempozan Giant Wheel นะ Tempozan Market นี่เรามาหมดนี่เลยนะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวปักลูกชู แผนที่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  โอเค ไปครับ เราเจอแล้วนะครับ Tempozan Giant Wheel นะนี่ Tempozan Giant Wheel นะครับ โอ้โห ดูก้อนเมฆวันนี้ลายสวยมาก เรามาขึ้น Tempozan Giant Wheel นะ สิทธิพิเศษของหนึ่งคือ Osaka Amazing Pass อันนี้ขึ้นฟรีนะครับ ใช้บัตรนี้ติดๆเข้าไปได้เลยนะ เครื่องเล่นแรกครับ Tempozan Giant Wheel สู้ไปเลยนะครับ ticket ชั้นสองนะ ไป Go เนี่ย ไปอ่ะโชว์โชว์บัตรหน่อยโชว์บัตรหน่อยไม่ต้องยิงอะไรเลยนะครับเชิญชั้นสามได้เลยนะโชว์บัตรนี่โชว์บัตรเบ่ง Osaka Amazing Pass แล้วก็เดิน walk through ไปเลยนะครับขึ้นชั้นสามได้เลยมี Lego Land ด้วยนะเนี่ยอันนี้นะครับ Lego Discovery Center เราก็ใช้บัตร Osaka Amazing Pass เข้าได้นะครับนี่ entrance here ไปครับมา ให้ เราขึ้นมาแล้วนะครับอยู่บน Giant Wheel แล้ว นิ่ง ๆ เลย stable มาก ไม่มีความรู้สึกน่ากลัวใดๆเลยนะครับ นั่งสบายๆ เนาะไม่เครียด หมุนไปเรื่อยๆนะครับ ช้าๆ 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 ฝั่งนั้นคือ ยู เอส เจ เพื่อนๆครับ
เออ
Universal Studio Osaka นะครับฝั่งตรงข้าม
เมื่อวานพวกเราไป ยู เอส เจ ใช่ครับเข้าไปในปราสาทของฮอกวอตส์นะครับ
ครับ
แล้วแล้วพวกเราเดินออกครับ
ทำไมครับทำไมครับ
ไม่เล่นเครื่องเล่นครับ
ทำไมไม่กล้าเล่นล่ะครับ
ไปโดนโดเรมอนมาแล้วครับไม่เล่นแล้วครับ
เอาไหนบอกสนุกน้อยสนุกสุดไงครับ
แต่จริงๆแล้วคืออะไรโดเรมอนคือ
เข้าผิดครับ
ตอนที่ขึ้นไปโดเรมอนใช่ไหมครับพ่อแม่ผมนึกว่ามันจะง่ายๆผมก็เหมือนกันแต่พอเข้าไปปุ๊บแรกๆผมใส่กล้องผมไม่รู้ทำไมมันเบลอพอมันลงไปแล้ว
ได้ไงต่อ
ชอบโดเรมอนแต่ไม่ชอบเครื่องเล่นโดเรมอนแค่นั้น
ทุกคนครับนี่ครับเป็นวิวอ่าวนะครับนี่ออกไปนี่เป็นทะเลแล้วนะนี่เรือโจรสลัดที่เรามาล่องนะซันตามาเรียอยู่นู่นนะนี่ นี่คืออควาเรียมไคยูคังนะครับตอนแรกเห็นดูว่าเล็กๆนะใหญ่เหมือนกันนะทุกคนข้ามปุ๊บจะเป็นท่าเรือขนสินค้านะครับมียีราฟอยู่ตั้งหลายตัวนั่นคือเครนนะครับ
ที่นี่รับน้ำหนักได้อันละเท่าไหร่ครับ
รับน้ำหนักได้แปดร้อยกิโลครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับเราสองคนรวมกันนี่ก็ร้อยหนึ่งร้อยกว่า
มามีเขาสี่แปดแปด
มันไม่แปดสิบหรอเฮ้ยตายแล้ว สงสัยอดข้าวเย็นอะไรเงี้ย
มามีหก
และนี่ก็เป็นบรรยากาศภาพรวมอยู่ใน Giant Wheel นะครับนั่งฟรีนะมีบัตรเบ่งคือบัตร Osaka Amazing Pass โชว์ได้เลยติดๆขึ้นมาได้เลยฟรีนี่เราขึ้นมาถึงข้างบนสุดแล้วนะนี่นี่จุดสูงสุดเห็นเมืองโอซาก้าได้ทั้งเมืองเลยครับเรียบร้อยรอบหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ไปเรื่อยๆนิ่งๆเลยนะครับโอเคไปครับไปหาของกินกันใน Market Village ข้างล่างนี้นะครับเขาเรียกว่า Tempozan Market Place นะครับเราเดินทะลุมาเลยนะครับเดินลงมาอีกชั้นหนึ่งก็ถึงแล้วทุกคนครับเราเข้ามาในคูเม่มาร์เก็ตนะครับแล้วก็มาสั่งนะนี่เราสั่งไปเซตสองแล้วนี่ เฮ้ย thank you เฮ้ย พร้อมครับพร้อมไปลุย นี่ครับนี่เรามาโซนนี้เลยอยู่ด้านหลังนะนี่เข้าไปเลยโซนรวมร้านอร่อยไป เดี๋ยวเราถูกตาร้านไหนเราจะทานร้านนั้นนะครับ ที่นี่เป็นรวม food court ที่อยู่ในนี้เลยนะครับ อยากทานร้านไหนไปจิ้มเอาเลยนะ น่ากินทุกร้านเลย มารีวิวทาโกยากิกันนะครับ ที่ซื้อมานะ มาลองนะครับ อร่อยดี ทานง่ายรสชาติคุ้นเคย อร่อย มาครับ อาหารเที่ยงครับ ข้าวหน้าไก่ไข่นะหูน่ากินมากๆ แล้วก็โซบะนะครับ ในน้ำซุป อร่อย อุด้ง
วางไว้
อร่อยมาก ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับ ขนาดเป็น food court นะ ก็ยังรสชาติดีนะครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะครับ เคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็เพิ่มพลังแล้วก็ไปลุยเอาคอเรียมกันต่อนะครับ ค่ายยูคังอควาเรียมนะครับ ชื่อดังของโอซาก้า ญี่ปุ่นเป็นอยู่ในวงแหวน Ring of Fire นี่ลูกทำให้ญี่ปุ่นแผ่นดินไหวบ่อย น่ารักมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวน่ารักจังคิว ซีแมนตา ซานตามาเรียนี่ครับสร้างเลียนแบบเรือของโคลัมบัสนะครับที่ไปสำรวจแผ่นดินมานะครับ เรือนี้มีขนาดเล็กกว่าของจริงประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ Giant Wheel นะครับที่เราขึ้นมาตอนเช้านะครับรับตั้งหลายอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ชั้นล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์โบราณ
อย่างไรก็ขอกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนลิงไมบอลกริ๊ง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 นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มาจากช่อง Bill Together จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไป ขอบคุณครับ